สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มา เรียนเรื่อง การใช้ โปรแกรม 3ds Max เบื้องต้นนะครับ ก็ เวลาเราเปิดโปรแกรม 3ds Max ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี พื้นที่ทำงานเนี้ย4วิว นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ โปรแกรมเนี่ยมัน ด้าน 3D เนี่ยมันก็จะทำงานอย่างนี้ เหมือนกันหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น วิวทั้ง 4 วิวเนี่ยมันจะมีวิวอะไรบ้างเนี่ยมันจะบอกอยู่ตรงนี้นี่คือวิว top view front นะครับ ก็คือมองด้านหน้า view left แล้วก็ view per ก็คือมองวัตถุแบบ 3 มิตินะครับ คราวนี้ก็มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในการสร้างวัตถุในโปรแกรมนะครับ เราสามารถสร้างได้จากด้านนี้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแท็บพวกนี้จะเป็นแท็บนะครับ ถ้าเราคลิกตอนนี้แท็บแรกที่เราอยู่ถ้าเราเมาส์ไปวางเนี่ย มันจะเขียนว่า create เป็นแท็บที่เอาไว้สร้างวัตถุอะไรเงี้ย แท็บต่อมา เนี่ยพวกแท็บนี้เดี๋ยวค่อยสอนทีหลังนะครับ เนี่ยเวลาคลิกปุ๊บ คลิกแท็บปั๊บด้านล่างจะเปลี่ยนไปตามแท็บนั้นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่แท็บซ้ายสุดก็คือเครื่องหมายบวกหรือการ create วัตถุ ซึ่งการสร้างวัตถุเนี่ยพอเราคลิกแท็บนี้นะครับ มันก็จะมีตัวย่อยแท็บย่อยอีกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราเอาเมาส์มาวางนะครับ geometry นี่คือแท็บในการสร้างวัตถุ 3 มิติ นะครับ ถ้าเรามาคลิกตรงนี้ปุ๊บแท็บอีกอันนึง ตรงนี้มันจะเอาเมาส์ไปวางนะครับ จะเขียนว่า shape มันก็จะเป็นแท็บที่เอาไว้สร้างพวกเส้น หลอดไฟสร้างไฟ สร้างกล้องอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยเรียนต่อนะครับเรามาที่แท็บแรกก่อนก็คือแท็บ geometry ตรงนี้สร้างวัตถุ3มิติ อันนี้การสร้างวัตถุ3มิติ เราสร้างอะไรได้บ้างเนี่ยพวกนี้ปุ่มเนี่ย เราสามารถสร้างได้หมดนะครับ เป็นวัตถุรูปทรง basic อย่างเช่นบล็อกหรือสี่เหลี่ยม sphere ทรงกลม cylinder ทรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเวลาเราสร้างเนี่ย สมมุติเราจะสร้างบล็อกนะครับบล็อก ปุ๊บ เราคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ลงไปที่คำว่าบล็อกนะครับ ปุ่มก็จะถูก active เป็นอย่างนี้ จากนั้นเอาเมาส์ไปวางผมจะวางสร้างใน view per เลยนะครับ มันจะง่าย คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ ลากออกมา มันจะเป็นฐานมันก่อน กว้างคูณยาว พอได้กว้างคูณยาวเราสร้างไปก่อนนะครับ ขนาดเดี๋ยวเราค่อยกำหนดทีหลัง สร้างปั๊บ พอเราปล่อยเมาส์เลื่อนเมาส์ขึ้นลงเงี้ยเป็นการกำหนดความสูง เราเลื่อนเมาส์ขึ้นลงนะครับ พอได้ความสูงที่เราต้องการแล้ว เราก็คลิกเมาส์ซ้ายอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ เป็นการจบการสร้างนะครับ อันนี้ การควบคุม viewport นะ ที่ viewport นะครับ ถ้าเราใช้เมาส์นะครับ กดปุ่มเมาส์กลางค้างไว้ แล้วเลื่อนเมาส์นะครับ มันก็จะเป็นการ pan เห็นไหมเมาส์เราเป็นรูปฝ่ามือเป็นการ pan เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นนะ ผมจะขยายวิวนี้ขึ้นมานะครับ โดยการกด shortcut Alternate W หรือ นะครับ มากดปุ่มนี้ ปุ่มด้านล่างขวาสุดเลยตรงนี้ คลิกปั๊บ มันจะเป็นการขยายวิวขึ้นมา ถ้ากด shortcut อีกรอบหนึ่ง Alternate W อย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บ เราคลิกที่วิวไหนวิวนั้นจะขยายขึ้นมานะครับ Alternate W ปึ๊บ เวลาคลิกวิวก็คือจะเป็นกรอบสีเหลืองๆเนี่ยครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ ผมคลิกขึ้นมา เมาส์กลางเป็นการ pan นะครับ กดเมาส์กลางค้างไว้เป็นการ pan เมาส์กลาง หมุนเมาส์นะครับ หมุนเมาส์เป็นการซูมเข้าซูมออก นะครับ หรือการซูมเข้าซูมออกเราจะใช้แว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงปุ่มพวกนี้เป็นการปุ่มเป็นปุ่มที่เอาไว้ควบคุม viewport เหมือนกันนะครับ ซูมก็คือแว่นขยาย คลิกแว่นขยายแล้วมาเอาเมาส์มาวางที่ใน viewport คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ เลื่อนขึ้นลงเป็นการขยาย ต่อไปนะครับ การหมุนวิวเราจะหมุนจากไอคอนตรงนี้ก็ได้เนี่ยเลือก เอาเมาส์ไปวางบนไอคอนตรงนี้แล้วหมุน นะครับ หรือ ถ้าเป็น shortcut ก็เป็น Alternate ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเมาส์กลางค้างไว้ ก็จะเป็นการหมุนเหมือนกัน อันนี้ต้องไปลองฝึกดู Alternate เมาส์กลางคือการหมุน viewport ถ้าเกิดเมาส์กลางอย่างเดียวเป็นการ pan หมุนเมาส์กลางซูมเข้าซูมออก นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ จากนั้นอีกปุ่มหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆ ก็คือ F3 กับ F4 ผมคลิกที่วัตถุก่อน คลิกเมาส์ซ้ายที่วัตถุ วัตถุถูกเลือกมันจะมีกรอบอย่างเงี้ย บอกไว้ว่าวัตถุที่นี้ถูกเลือกนะ แล้วผมกด F4 หนึ่งครั้งปุ๊บเห็นไหมนี่คือ F4 F4 จะเป็นการแสดงเส้นที่อยู่บนวัตถุนะครับ ปิดเปิดนะครับอันนี้ก็ใช้บ่อยในการทำงาน ไว้ดูรายละเอียดวัตถุว่าวัตถุนี้มีเส้นแบ่ง เยอะน้อยอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ในการสร้างโมเดลบางทีเราต้องตัดเราต้องแบ่งพวกวัตถุพวกนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ F3 เป็นการ ปิดเปิด พื้นผิวแล้วกันพื้นผิววัตถุนะครับ ปิดเปิดเนี่ยเรากดสลับไป F3 F4 เนี่ยจะใช้กันบ่อยนะครับ หลังจากที่เราสร้างวัตถุไปแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับแต่งมัน เพราะว่าตอนแรกที่เราสร้างเนี่ยเราก็ลากมันไปก่อนถูกไหมลากให้มันเกิดบล็อกขึ้นมาหนึ่งอันเนี่ย จากนั้นเราสามารถที่จะปรับแต่งบล็อกตัวนี้ได้นะครับ โดยเราไปที่แท็บที่2นะครับ แท็บแรกก็คือเครื่องหมายบวกเนี่ยแท็บ create ใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางไว้เนี่ยมันจะเขียนว่า create ต่อไปแท็บที่ 2 ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ มันก็จะเขียนว่า modify นะครับเราคลิกปั๊บแท็บ modify จะมีรายละเอียดของบล็อกตัวนี้อยู่เนี่ย ตรงนี้เราเรียกว่าช่องนี้เราเรียกว่า stack นะถ้าเราไม่ได้คลิกวัตถุถ้าผมคลิกที่ว่างๆหนึ่งครั้งปุ๊บ ตรงที่แท็บ modify ก็จะไม่มีรายละเอียดของอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ดังนั้นเราต้องคลิกวัตถุอย่างน้อย 1 ชิ้น คลิกปุ๊บ ก็จะมีรายละเอียดของวัตถุชิ้นนั้นขึ้นมา อย่างเช่นตอนนี้มันจะบอกว่ามันวัตถุชิ้นเนี้ยมันจะชื่อว่าบล็อก01ซึ่งบล็อก01ก็จะมีพารามิเตอร์ดังนี้ length width height กว้างยาวสูงนะครับ ก็จะเป็นหน่วยแล้วกันยังไม่ได้กำหนดว่าเป็นเซนหรือเป็นอะไรนะ เนี่ย ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมด้านเท่าอย่างเงี้ย ก็พิมพ์ไปอย่างเงี้ยผมพิมพ์เป็น 100 แท็บ 100 กดแท็บปุ๊บ 100 enter เราก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมที่ด้านเท่ากันทุกด้านเหมือนลูกเต๋านะครับ คราวนี้มันก็จะมีพารามิเตอร์ด้านล่างอีก segment segment เนี่ยคือจะเป็นรายละเอียดของวัตถุ สามารถเพิ่มได้นะครับ เราสามารถเพิ่มโดยการไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ ด้านหลังเนี่ยเป็น spinner ลูกศรขึ้นบนลงล่าง หัวลูกศรแล้วกัน เอาเมาส์มาวางนะครับ บนนี้คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยเป็นการปรับค่าพารามิเตอร์ ก็จะเห็นว่าถ้าผมคลิกแล้วกัน 5 6 7 เห็นไหมเส้นมันเพิ่มขึ้น หรือด้าน width เนี่ยเพิ่มขึ้นปุ๊บปุ๊บนี่คือ segment ซึ่งการปรับ segment ของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นมันเยอะขึ้น แต่ว่ารูปทรงมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับ ผมคลิกเมาส์ขวาบน spinner เป็นการปรับค่าพารามิเตอร์ให้เป็นค่าน้อยสุดนะครับ คลิกขวาบน spinner คลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะกลับไปค่าน้อยสุดก็คือค่า1มาลองดูสมมุติผมสร้างวัตถุอีกหนึ่งชิ้นไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ สร้างวัตถุแบบ sphere sphere ก็คือทรงกลมสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนี่คือทรงกลมเห็นไหมฮะแล้วสร้างเสร็จเข้าไปที่แท็บ modify แท็บ modify ของ sphere ตัวนี้มีอะไรบ้างพารามิเตอร์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถลองสร้างลองปรับวัตถุดูได้ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเห็นผลอย่างเช่น sphere ตัวเนี้ย มันก็คือมีให้ปรับ radius คือขนาดเนี่ยขนาดเห็นไหมยิ่งปรับ ผมเอาเมาส์ไปวางบน spinner คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้เลื่อนเมาส์ขึ้นลง ค่าพารามิเตอร์มันจะเปลี่ยน ก็คือขนาดของ sphere ก็จะเปลี่ยนไป คราวนี้ segment เนี่ยแหละ มันจะมองเห็นแล้วว่าถ้าเกิด segment มากน้อยทรงกลมเราจะเป็นยังไง เอาเมาส์วางบน spinner นะครับ เคลื่อนเมาส์ลงเห็นไหมผมลดค่า segment ลงเนี่ย ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ทรงกลมเรามันก็จะไม่กลม segment คือรายละเอียดของวัตถุนะครับ ยิ่งมีมากวัตถุก็ยิ่งโค้งมนมาก Segment 5เนี่ย มันก็จะไม่เป็นทรงกลมละขึ้นไปเรื่อยๆดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมยิ่ง segment เยอะ วัตถุก็จะโค้งมนนะครับ แต่ว่าก็พยายามไม่เยอะเกินไป เพราะว่าเวลาเราปรับค่า segment พวกนี้เนี่ย จะเห็นว่ารายละเอียดของทรงกลมเนี่ย มันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมันจะสร้างไอ้พวกนี้สร้างความละเอียดมากขึ้น ซึ่งมันจะทำให้โปรแกรมมันใช้งานหนัก คอมพิวเตอร์เรามันหนักมากขึ้นนะครับ ดังนั้นใช้เท่าที่พอสมควรก่อนใช้ประมาณนี้ก็กลมแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการสร้างวัตถุตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งไปลองสร้างกันดูได้ นอกจากปรับ radius กับ segment เนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์อื่นอีกให้ปรับนะครับ วัตถุชิ้นอื่นถ้าเราลองสร้างมันก็จะปรับแล้วมันจะเห็นผลแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นของ sphere เนี่ยจะมีคำว่า hemisphere คืออะไรเป็นศูนย์เนี่ยปรับดู ปรับปั๊บนี่เห็นไหมมันเป็นการแบ่งเหมือนกับตัดครึ่งอ่ะ แล้วแต่ว่าเราจะตัดเขากี่เปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องการทรงกลม เราต้องการครึ่งทรงกลมอย่างเงี้ย มันก็จะ hemisphere ก็เป็น 0.5 มันก็จะครึ่งหนึ่งพอดีอะไรเงี้ยนะครับเราปรับค่า slice ดู slice on slice on คืออะไรติ๊ก แล้วเปิดนี่คือ slice เห็นไหมก็ทำเป็นแบบว่า เหมือนกับโดนเฉือนอะไรเงี้ยได้นะครับซึ่งพารามิเตอร์พวกนี้เราก็ปรับแต่งได้ทุกวัตถุนะ วัตถุชนิดอื่นๆ อย่างเช่นในแท็บ Create นะครับ อยู่ที่การสร้างวัตถุเหมือนเดิมนะครับ วัตถุ3มิติ ตอนนี้อยู่ในโหมด Standard ตรงนี้ Standard ก็คือสร้างวัตถุพื้นฐานนะครับ กล่องสี่เหลี่ยม วงกลม ทรงกระบอก พวกนี้พวก plane ก็คือเป็นแผ่นกระดาษ plane เนี่ยเป็นแผ่นบางๆอันนี้ก็จะเป็นรูปทรงวัตถุ3มิติแบบพื้นฐานก็คือ Standard ตรงนี้เราสามารถคลิกลงมาได้นะครับ มันจะมีโหมดย่อยซ่อนอยู่อีก คลิกออกมา นี่ ก็คงจะไม่ได้สอนทุกตัวนะ อันนี้อาจจะต้องลองไปเล่นดู Standard Extend เนี่ยจาก Standard ใช่ไหมมาเป็น Extend Extend ก็คือเป็นวัตถุที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบ Particle สำหรับไว้พวกทำพวกเป็น พวกฝนพวกหิมะ Particle ก็คือจะเป็นเม็ดเล็กๆอะไรเกี่ยวกับพวกปล่อยออกมาเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ สร้างประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยต้นไม้ จะมีหลายๆอย่างหลายๆหมวดที่เราได้สร้างนะครับ ซึ่งเรามาดูโหมดนี้แล้วกัน Extend นะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับเราคลิกที่โหมด Extend ปั๊บ ปุ่มในการสร้างวัตถุก็จะเปลี่ยนชื่อไปแล้วจะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นโหมด Extend มี Hedra อะไรพวกนี้อาจจะชื่อแปลกๆหน่อยก็ต้องลองสร้างกันดู แต่เพื่อความเข้าใจง่ายก็มาดูปุ่มนี้ Chamfer Box เมื่อกี้นี้แบบธรรมดาคือเราสร้างบล็อกบล็อกก็คือเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้เป็นคำว่า Chamfer Box คำว่า Chamfer Box ก็คือ Chamfer แปลว่ามุมมนนะครับเราสามารถสร้างบล็อกมุมมนได้ เราเลือก Chamfer Box สร้างเหมือนเดิมนะครับลากมาก่อนกว้างคูณยาว ได้แล้วปล่อยเมาส์ เลื่อนเมาส์ขึ้นลงเป็นการกำหนดความสูง ได้ความสูงที่ต้องการคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วเลื่อนเมาส์อีกครั้งหนึ่ง เลื่อนไปซ้ายไปขวานะรู้สึก เป็นการกำหนด chamfer หรือมุมมน ซึ่งเหมือนเดิมเราก็สร้างไปก่อนเราสร้างให้บล็อกมันออกมาเป็นลูกก่อน ปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วนะครับพอเราเสร็จการสร้างบล็อกพวกนี้แล้วเนี่ย ให้เราคลิกขวาที่ว่างๆหน้าจอเนี่ยเป็นการปิดปุ่มนะครับคลิกปุ๊บปุ่มก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็คือเราจะไม่ได้สร้างอะไรต่อ อันนี้ หมุนหมุนหมุนใช้นี้ปุ่ม alternate แล้วก็กดเมาส์กลาง ค้างไว้นะครับ นะก็เป็นการหมุน จากนั้นนะครับเราก็สร้างเสร็จแล้วเราก็จะมาเหมือนเดิมเข้ามาที่แท็บ modify ก็จะมาปรับแต่งวัตถุจะให้กว้างยาวสูงเท่าไหร่เหมือนเดิมผม100 100แท็บ100ปุ๊บ fillet คือมุมมนนะครับก็ มนลดลงน้อยๆกด F4 ปิดพื้นผิวเพราะว่า บางทีเราไม่อยากดูเส้นเราอยากดูพื้นผิวอย่างเดียวว่ามันมนแค่ไหน F4 เนี่ย F4 ปึ๊บ อยากได้มนมากมนน้อย อาจจะเห็นว่ากด F4 ทีหนึ่งเนี่ยเส้น นี่คือเส้นของความมนใช่ไหม ซึ่งพอเราปิด F4 จะเห็นว่าความมนมันเป็นเหลี่ยมไม่สวย แสดงว่า segment มันน้อยเราก็มาปรับค่า fillet segment fillet ก็คือมุมมน segment ของมุมมนเป็น3ปรับเพิ่มขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเยอะขึ้น ตรงเนี้ยตรงโค้งๆเนี้ยมันก็จะกลมมากยิ่งขึ้นเห็นไหม นี่9นะฮะสมมติถ้าเราลดลงลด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 เห็นไหมมันก็จะเป็นเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมอย่างเงี้ย เพิ่ม อุ๊บมันจะกลมขึ้น นี่คือ segment นะครับ แต่ว่านั่นแหละ segment ยิ่งเพิ่มเยอะ มันก็จะใช้แรมเยอะ ใช้สเปคเครื่องเยอะ ก็ใช้ตามความเหมาะสมนะครับ บางทีไม่จำเป็นต้องเยอะมากขนาดนี้อะไรเงี้ย แค่นี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน ถ้ามันวางไกลๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการขยับวัตถุนะครับ ซึ่งวิธีการขยับวัตถุเราสามารถใช้ปุ่มตรงนี้ ปุ่มถ้าเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ จะเป็นหัวลูกศรชี้ออกไปสี่ข้างเนี่ย มันก็จะเขียนว่า select and move ส่วนปุ่มนี้ select and rotate ก็คือเลือกแล้วก็หมุนวัตถุ แล้วก็ปุ่มนี้ scale ถ้าเราเลือกวัตถุ อย่างเช่นผมเลือกวัตถุชิ้นนี้นะครับ chamfer box ผมมาคลิกที่ปุ่มนี้ปุ๊บพอปุ่ม อันนี้ปุ่ม select and move หรือปุ่มขยับวัตถุนะครับ พอติ๊กปั๊บเนี่ย เราจะเห็นแกน x y z ขึ้นมาที่วัตถุชิ้นนั้นนะครับ หรือเราเลือกปุ่มนี้ปุ๊บ แกนมันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปวงกลมก็คือเป็นปุ่มที่เอาไว้หมุนวัตถุ หรือปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้สามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เป็นสเกลหรือย่อขยายวัตถุ ซึ่ง shortcut ของ 3 ปุ่มนี้ก็คือ W คือ move นะครับ E คือหมุนวัตถุ แล้วก็ R ก็คือ scale มันอยู่ติดกันเลย W E R เรามาที่ move ก่อนเวลาเราจะ move วัตถุนะครับ เราจะเห็นแกนมันบอกอยู่แล้วแหละ ถ้าเราหมุนดู viewport ตรงนี้ดู แกนก็คือใน x กับ y ก็คือเป็นระนาบพื้นนะครับ ก็คือ x เนี่ย เวลาขยับวัตถุให้เราเอาเมาส์มาวางที่แขนนะครับของลูกศร คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้เลื่อนเมาส์ไปมาเนี่ย แกน x ขยับวัตถุไปหน้าไปหลัง แกน y ขยับวัตถุไปซ้ายไปขวา แกน z ขยับวัตถุขึ้นบนลงล่างนะครับ ถ้าเราเลือกแขนแต่ละแกนเนี่ยมันก็จะขยับได้เฉพาะทิศทางของมันนะครับ อย่างเช่นแกน x เนี่ยไปหน้าไปหลัง แต่เราจะเห็นแผ่นตรงนี้นี่ แผ่นตรงนี้เอาเมาส์มาวางเป็นสีเขียวเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นการขยับแกน x และ y ด้วยกันนะครับ เราก็สามารถขยับวัตถุไปในแกน x และ y ไปพร้อมๆกันได้อย่างนี้ หรือ y กับ z เนี่ยก็คือแผ่นนี้ก็ขยับขึ้นบนลงล่างกับไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ย หรือนี้นะครับ ก็สามารถที่ขยับได้หลายทิศทางนะครับ และแต่ความถนัดต่อมา หมุน ตัวนี้ หมุนวัตถุมีแกนเหมือนกันนะฮะ x y z เหมือนกัน ก็จะเป็นสีของแกนอย่างเช่น เวลาเราหมุนนะครับ ก็เราจับแกนของตรงเนี้ยแขนของการควบคุมเนี่ยหมุนนี่หมุน คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนไป ข้างบนมันจะมีตัวเลขบอกองศาการหมุนด้วย ว่าหมุนไปกี่องศา หมุน หมุน หมุนเป็นแกน หรือถ้าเราไม่จับแกนนะครับ เราจับที่ว่างๆภายในวงกลมเนี้ยเป็นการหมุนอย่างอิสระ เป็นการหมุนอย่างอิสระ แล้วคราวนี้เมื่อไหร่ที่เราหมุนวัตถุไปแล้ว เราอยากให้วัตถุมัน กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ วิธีการก็คือ ก็ไปคลิกขวาบนปุ่ม หมุนเนี่ย คลิกขวา ปุ๊บ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่ง rotation transform นะครับ ก็คือหน้าต่างที่บอกว่าแกน x y z มันหมุนไปกี่องศาแล้ว ดังนั้นถ้าเราต้องการปรับให้มัน ตั้งตรงเหมือนเดิม เราก็แค่ปรับแกนทั้ง 3 อันนี้ให้เป็น0องศาถูกไหม วิธีการก็คือไปคลิกขวาบน spinner เนี่ย คลิกขวา จะกลับไปค่าต่ำสุดจำได้ใช่ไหมครับ คลิกขวาปุ๊บ แล้วก็คลิกขวาปุ๊บ มันก็จะ หมุน กลับมาที่เดิม ยังอยู่ในเรื่องการหมุนอยู่ คราวนี้ เวลาเราหมุนวัตถุเนี่ย แกนในการหมุนเนี่ย ตรงนี้คือมันจะเลือกเป็นวิวอยู่ คือมันจะยึดตาม viewport นะครับ ดังนั้นไม่ว่าวัตถุจะหมุนไปยังไง แกนมันก็ยังอยู่ในระนาบ x y z ของ viewport เหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนนะค่าของแกนจาก view เนี่ยเป็น local ดูนะฮะ local อันนี้จะใช้บ่อยเหมือนกัน จาก view เป็น local แกนมันจะยึดตามวัตถุแล้ว พอวัตถุเราหมุนปุ๊บ เห็นไหมแกนหมุนตามแล้ว แกนจะหมุนตามวัตถุ วัตถุอยู่ยังไง แกนมันก็จะอยู่ตามรูปทรงของวัตถุที่หมุนไป ปึ๊บ อันนี้ก็จะใช้งานบ่อยนะครับ ทำให้หมุนวัตถุได้ง่ายขึ้น นะ เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับ ตัววัตถุที่หมุนไปแล้วเนี่ยกลับมาให้เหมือนเดิม ก็คือต้องไปคลิกที่ค่านี้ แต่ตอนนี้ค่านี้มันเป็น 0 0 0 อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแกนแบบ local เราก็ไปปรับให้มันเป็น view ก่อน แล้วก็ปรับเป็น 0 0 0 เหมือนเดิม โอเค นี่ผมปิดหน้าต่างนี้ก่อน ต่อมา scale scale ก็คลิกปุ่มนี้นะครับ เหมือนกันสเกลมันก็ x y z นะครับ ก็คือเป็นการยืดขยายวัตถุนี่แหละ ก็คืออย่างเช่นจับแขนนะเหมือนเดิม แกน x ยืดด้านหน้า แกน z ยืดด้านสูงอะไรเงี้ย แล้วก็แกนที่ร่วมกันก็คือแนวระนาบของ y กับ z อะไรเงี้ย หรือถ้าเราคลิกที่สามเหลี่ยมนี้ก็คือขยายทุกแกนพร้อมๆกันนะครับ นี่คือการสเกล เหมือนเดิมการสเกลถ้าเราสเกลไปแล้ว วัตถุมันถูกสเกลไปแล้วมันเพี้ยนเนี่ย เราต้องการให้มันกลับมาเป็นวัตถุรูปทรงเดิมก็ไปคลิกขวาบนปุ่มสเกลนี้ คลิกขวาปุ๊บ เราก็จะเห็นค่าของการสเกลเนี่ย เห็นไหมมันไม่เท่ากัน ค่าของการสเกล x y z มันให้วัตถุมันเป็นเหมือนเดิมคือมันต้องเป็น100นะครับ ถ้าเป็น0สเกลเป็น0คือวัตถุหายไปเลย ถูกไหม ก็ต้องปรับเป็น100กดแท็บ100กดแท็บ100 enter นี่ก็คือวัตถุรูปทรงปกติ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการเบื้องต้นนะครับ ในการควบคุม viewport การสร้างโมเดลนะครับ แล้วเดี๋ยวบทเรียนต่อไปมีอะไร เดี๋ยวผมทำต่อให้นะครับ